ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำปักปั๊มปั๊มของนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ อย่างแรกก็ให้ซอมบี้มาตีเราก่อนนะครับ ให้ตาย ก็รอไปเลยนะครับ รอมันสักพักนะครับ พอตีตายแล้วเนี่ยก็ให้เรามาเก็บของนะครับ เก็บของ เก็บ โอเค เก็บให้หมดนะครับ พอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินสักพักก็ได้ครับ หรือว่ารอเกมสักพัก แล้วก็ตี <laughs> อะไรมั่วๆพังครับ ก็ปัดเกมหน้าเกมทิ้งแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ไปเก็บของที่เราตายเลยได้เลยนะครับ เนี่ยครับอ๋อ drop แล้ว มีนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ด้วยนะครับ